คนที่มีบุญวาสนามักจะมีสามสิ่งนี้อยู่กับตัวเสมอ คำว่ามีบุญวาสนา หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร และถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีความสุขกับการใช้ชีวิต นั่นก็แสดงว่าคุณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่วาสนาดีมากๆ คนส่วนมากมักจะพยายามตามหาความสุขมาทั้งชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงิน หาเงินให้ได้มากๆ เพื่อที่จะซื้อความสุขให้กับตัวเอง แต่โลกของความเป็นจริงนั้น ความสุขในชีวิตของคนเราคงไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการไม่เจ็บไม่ป่วย หรือการไม่เป็นทุกข์ และคนที่มีบุญวาสนาดี เขาจะมีสิ่งเหล่านี้อยู่กับตัวเสมอ ลองสังเกตดูว่าคุณมีสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า หนึ่ง มีข้าวให้กินและกินข้าวได้ ถ้าคุณมีสิ่งนี้อยู่ คุณก็เป็นคนมีบุญวาสนาดีเหมือนกัน เพราะบางคนเขาไม่มีแม้ข้าวจะกินด้วยซ้ำ มันดีแค่ไหนแล้วที่เรามีข้าวกินและกินข้าวได้อิ่ม บางคนมีอาหารมากมายวางอยู่บนโต๊ะ มีแต่อาหารดีๆทั้งนั้น แต่กลับไม่มีความสุข เพราะครอบครัวมีปัญหา ขาดความรัก ต้องกินข้าวแบบไม่มีความสุข หรือบางคนที่นอนอยู่โรงพยาบาล มีอาหารวางอยู่ แต่แค่จะกินเองก็ยังกินไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการที่คุณมีข้าวกิน กินข้าวได้ และกินได้อิ่ม มันก็คือบุญวาสนาที่ดีมากๆแล้ว สอง มีเรื่องให้ยิ้ม ให้หัวเราะ และมีความสุข กับบางคนแม้จะอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะของใครต่อใคร แต่เขาเองก็อยากหัวเราะเหมือนคนอื่นเขา แต่มันหัวเราะไม่ออก ส่วนคนที่มีความสุขกับอะไรง่ายๆ ยิ้มให้กับทุกสถานการณ์ หัวเราะให้กับเรื่องแย่ๆ นี่แหละคือคนที่มีบุญวาสนาโดยนิสัย ถ้ามีนิสัยเหล่านี้ติดตัวอยู่ ไปอยู่ไหนก็มีแต่คนรัก คนเอ็นดู เพราะไม่ว่าใครก็อยากอยู่ใกล้คนมีความสุขกันทั้งนั้น และใครที่กำลังเครียดกับชีวิต เครียดกับปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา ลองฝึกตัวเองให้มีความสุขกับอะไรง่ายๆบ้าง บางอย่างก็ให้มันผิดพลาดได้บ้าง ไม่ต้องเป๊ะไปทุกเรื่อง เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนที่ถูกทุกอย่าง แต่ไม่มีความสุข ถ้าคุณฝึกตัวเองให้ยิ้ม ให้หัวเราะ ให้มีความสุขกับเรื่องง่ายๆได้ คุณก็จะเป็นคนที่มีบุญวาสนาได้เหมือนกัน สาม มีเตียงให้นอนและนอนหลับได้ บางคนมีเตียงสวยหรู แต่กลับนอนไม่หลับเลยสักนิด แม้จะมีเงินมากมาย ซื้อสิ่งที่ตัวเองอยากได้ แต่เคยสงสัยไหมว่า ทำไมไม่มีความสุขเลย ต่างกับบางคนที่ไม่ได้มีเงินมากมาย นอนก็นอนในห้องแคบๆ เตียงเล็กๆ แต่ทำไมเขาถึงนอนหลับได้ และหลับได้สบายด้วย นั่นก็เพราะเขาเป็นคนที่มีบุญวาสนาไง คนที่มีบุญวาสนาไม่ว่าจะอยู่ไหน ก็เอาตัวรอดได้เสมอ อยู่ง่าย กินง่าย ไม่ร้อนรนกับอะไร ไม่เคร่งครัดกับตัวเองเกินไป ความสุขมันไม่ได้หายาก แต่บางทีเราแค่มองข้ามมันไป ถ้ามันเป็นสิ่งที่หายากจริงๆ ทำไมหลายๆคนถึงมีความสุขกันอยู่ ถ้าคุณมีครบทั้งสามข้อนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีบุญวาสนาดีมากๆแล้ว